สวัสดีค่ะแม่แม่จ้าวันนี้พาตีน้อยแต่งตัวรูปหล่อนะคะมาเล่น อ่ามากราบไหว้องค์พระอินทร์ทรงช้างสามเศียรเอราวัณนะคะนี่เอาไปสวัสดีให้แม่แม่ดูกราบไหว้ลูก หายแล้วครับแต่งตัวรูปหล่อเลยนะคะแม่แม่สวัสดีตอนเย็นนะคะแม่แม่ทุกท่านเลยทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ อันนี้ก็ผ้าขาวม้าโพกหัวนะคะของแม่นินะคะวันนี้ รูปหล่อจังเลยตีน้อยนะคะคุณแม่ น้ำหนักลดนิดนึงนะคะอ่ะเราจะทำความเคารพ ครับผม อ่าครับครับ องค์พระอินทร์ทรงช้างสามเศียรเอราวัณครับผม อ่าแม่แม่ดูนะคะเออ อ่า เออ เออเออเอาลุกขึ้นพอแล้วแม่แม่รู้แล้วว่าเรามา อ่ากราบไหว้องค์พระอินทร์ทรงช้างสามเศียรเอราวัณนะคะคุณแม่ ตอนเย็นนะคะคุณแม่จ๋า อาบน้ำให้อาตีน้อยแล้วก็ อ่าพาเดินเล่นหน้าบ้านนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะคุณแม่ <laughs> สุดหล่อนะคะละนะอาตีนะตีน้อยมา อ่ะเออเดิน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 ให้แม่แม่ดู เดินให้แม่แม่ดูนะครับผมอ่ะ หายแล้วครับหายป่วยแล้วครับแม่แม่ครับอาบน้ำนะครับผมวันนี้ อ่าเดินเลาะเดินเที่ยวเดินมากราบ ไหว้องค์พระอินทร์ทรงช้างสามเศียรเอราวัณนะครับไป ไปไหนไป อ่าแก้วมณีเอ้ยว่าจะไปหาแก้วมณีอยู่จะไปไหนนี่มามานี่ก่อนแก้วมณีมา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  ว่าจะไปหาหนูอยู่แก้วมณีจ้ามามามาหาตีน้อยน้องนำโชคหน่อยเร็ว มาลูกมา มามาแก้วมณีมา เอออาตีน้อยเพิ่งจะหายป่วยอุ้ยพี่สาวมาหานี่ไหนตีน้อยไปหาพี่แก้วมณีหน่อยเร็วนี่ควันอ่อนนะคะโอ้เดินเลยนะคะดูแม่แม่จ้าอ่ะพี่แก้วครับพี่แก้วมณีครับหนูหายแล้วหนูหายแล้วเออโอ้ยโอ้ยภาพที่น่ารักมากเลยแม่แม่จ้าดู ตีน้อยนะคะ รักพี่พี่ก็รักนะคะดู
ตัดกล้วยดู
เออเออจะไปไหนตีน้อยนู่นนู่นนู่นพี่พี่ว่าดูพี่แก้วมณีสิว่าดูดูนะคะแม่แม่ดูเออพี่อยู่นี่เออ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 พี่อยู่นี่ครับตีน้อยน้องนำโชคครับนี่ เออหายแล้วหายแล้ว
ทำไมยาก
อืมหายหรือยังหายหรือยังหายหรือยังตีน้อยน้องนำโชคหายหรือยังเออ เออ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 อ่อนแล้ว อ่ะอ่ะครับผมครับมาดูแก้วดูดูดูแก้วมณีทำเด้อแม่แม่เอ้ยอ่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยครับแก้วมณีตีน้อยน้องนำโชคครับผม ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับแม่แม่ครับขอบคุณครับสวัสดี